สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao หนึ่งหกสองสี่ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงรายเดือน ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาววันอาทิตย์นะคะ เรามาดูกันซิว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ในเดือนสิงหาคมจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งใดควรรู้ สิ่งใดควรระมัดระวังนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์แต่เพียงเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอพลังงานสิบใบค่ะ Three of Wands ขึ้นมานะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงโอกาสนะคะ อ่า Six of Cups ขึ้นมานะคะ อืม Page of Cups นะคะ ว้าว เก้าเหรียญ อ่า Six of Swords นะคะ อัศวินเหรียญค่ะ Justice ค่ะ Three of Pentacles Two of Swords นะคะ แล้วก็ Transformation นะคะ The Death ในภาพรวมนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ คุณจะมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือแม้กระทั่งว่าใครที่แบบมองหางานนะคะ คุณจะมีตัวเลือกมีช้อยเข้ามานะคะ อาจจะเป็นอาจจะมาจากความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ก็คือเพื่อนร่วมงานคนที่เคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนำเอาข่าวดีนี้มาให้คุณนะคะ การเงินของคุณนะคะ ในเดือนนี้มีเก้าเหรียญขึ้นมา แน่นอนว่ามีความโชคดีนะคะ ใครที่มีแพลนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับอสังหานะคะ ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้รับการตอบได้ได้ขยับขยายได้โยกย้ายนะคะ โยกย้ายแบบไหนอ่ะก็คืออาจจะแบบ มีคนดิวมีคนติดต่อเข้ามานะคะ ในเดือนนี้นะคะให้อาอาจจะมีในเรื่องของกฎหมายเอกสารบัญชีเข้ามานะคะ ให้ดูดีๆนะคะอืมหรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจหรือว่าคุณมีความกังวลใจนะคะ เดือนนี้คุณจะสามารถตัดจบเคลียร์ปัญหาได้นะคะอ่าในเรื่อง ของกฎหมายเอกสารนะคะ หรือใครก็ตามที่มีประเด็นนะคะ เกี่ยวกับขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะมีมาก่อนหน้านี้เดือนนี้จะจบได้นะคะ จะจบลงคุณจะได้ รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้นะคะ ขอดู The Death เพิ่มหน่อย อืม สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับรถอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะอ่ามันจะจบลงนะคะ คุณจะรู้สึกโล่งแล้วก็สบายใจมากขึ้นกับปัญหาปัญหาที่มันอาจจะสะสมมานานอะไรอย่างนี้นะอ่าพูดเป็นประเด็นประเด็นไปนะคะอ่าเป็นภาพรวมด้วยแหละนะ ดังนั้นก็ ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราก็แล้วไปนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ขอดูการงานหน่อย การงานนี่มองเห็นแล้วแหละว่ามีโอกาสเข้ามานะคะ ขอดูเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ว้าว การงานเดือนนี้อาจจะเป็น one man show นะคะ หรือว่าหรือไม่ก็คือคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ เป็นสำคัญนะ เป็นสำคัญ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณจะไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตาม เหมือนกับว่าคุณจะถูกหมางเมินนะคะ หรือแม้กระทั่งว่านอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังจะทำให้เกิดปัญหาอะไรแบบนี้นะ เดือนนี้มันก็เลยแบบคุณจะต้องแบกภาระในเรื่องของหน้าที่การงาน ต้องคิดต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ต้องแบบว่า ประคับประคองสถานการณ์เพียงลำพังด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่แบบว่าเป็น King of Swords ขึ้นมาเนี่ย คุณทำได้นะคะ คุณสามารถคุณแคนนะคะ ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามปัญหาใดๆจะเข้ามานะคะ คุณจะจัดการได้ อืม เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังในการแบบคิดตัดสินใจ ในระดับที่สูงมากเลยนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์ การงานแน่นอนว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยหนักแต่สำเร็จนะคะ มองเห็นความสำเร็จอยู่มองเห็นโอกาสนะคะ แต่อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือใครใดๆก็ตามนะคะ นอกจากจะไม่ช่วยแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินวางแผนให้ดีนะคะ อืม เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยกับผู้คนสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ทำให้คุณจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงิน แต่ในเรื่องของการเงินที่แบบอาจจะมีเรื่องเข้ามาเนี่ย มันก็ยังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ เป็นเห็นไหม Ace of Pentacles ขึ้นมา หมายความว่าคุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินจากจากความสามารถของคุณจากสิ่งที่คุณลงมือทำมาก่อนหน้านี้ หรือแม้กระทั่งว่าทักษะความสามารถของคุณอาจจะทำเงินให้คุณนะคะ คุณจะมีโอกาสอันดีเข้ามาหลังจากผ่านปัญหาความวุ่นวายที่แบบมีในเรื่องของการใช้จ่าย มีในเรื่องของการแบบ อาจจะขาดสภาพคล่องสักระยะเวลาหนึ่งหรือการใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้คนสถานการณ์ที่คุณไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นนะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ อืม ใครที่แบบลงทุนหรือว่าอ่า โปรโมทสินค้าหรือทำแบบยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับการตอบรับได้รับเงินก้อนได้รับความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ อืม โอเค ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ทั้งสามสถานะ สำหรับคนมีคู่นะคะ โฟกัสที่ ความมั่นคงนะคะของครอบครัวนะคะ มองไปข้างหน้าด้วยกัน ความสัมพันธ์ถือว่าดีนะคะ อืม มันเป็นเหมือนหยินหยางด้วยแหละในเดือนนี้คู่ของคุณนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งก็คือหยินกับหยางนะคะ อยู่ด้วยกัน แล้วมันก็มีความผสมผสานลงตัวกันได้ดีนะคะ มีอะไรอีก อืม อ่ามีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันนะคะ การคิดการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะ เป็นการสานสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะอ่าก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ทีนี้คนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้มีข้อตกลงร่วมกันนะคะอ่าอาจจะได้พูดคุยกันหรือแม้กระทั่งว่า ถึงเวลาที่จะต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีช้อยมีตัวเลือกใหม่เข้ามา บางคนน่ะอาจจะหันไปสนใจให้กับสิ่งที่มันแบบ เป็นประโยชน์กับตัวเองมากขึ้น ความมั่นคงเรื่องหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้มองว่าคุณไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ การตกลงกันนี้อาจจะเป็นว่าเออดูกันแบบ อาจจะยังไม่ต้องอะไร แต่ว่าอาจจะ เขาเรียกอะไร ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ได้ได้มีช้อยมีทางเลือกใหม่ๆในชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีข้อตกลงร่วมกันอ่ะสั้นๆ ทีนี้นะคะ คนที่เป็นโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดเดือนนี้นะคะ คุณจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณด้วยแหละ เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็เอ่อธาตุไฟนะคะ แต่ว่าแก้วมองว่ามันเป็นการเข้ามาแบบอยากรู้จักทำความรู้จักอะไรแบบนี้นะ เอออาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นที่จะต้องดิวตกลงเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งว่าใครก็ตามที่เข้ามาเราก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะ อืม มาดูสรุปกันหน่อยสักห้าใบ เดือนนี้นะคะสิ่งที่สิ่งที่เป็นคำเตือนเลยนะคะระวังในเรื่องของการมีอีโก้หรือว่าทำตามอารมณ์ของตัวเองมากเกินไปตามใจตัวเองจนเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้คุณแบบอุบัติเหตุนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ สุขภาพนะคะก็ก็มีด้วยนะคะ แล้วอะไรอีกอืม คุณต้องการการพักผ่อน คุณต้องการการเยียวยานะคะ แล้วก็ ใครที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ย คุณจะต้องเริ่มต้นที่จะดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็ สิบดาบ ใครที่ต้องการแบบว่าใครที่แบบ ต้องการการเยียวยาการรักษาหรือว่าสุขภาพมีสุขภาพในมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมาก่อนหน้านี้อืมคุณจะได้รับการเยียวยาแล้วก็มีโอกาสที่จะหายนะคะ แล้วก็จะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของ อ่า เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ การเริ่มต้นการเดินทางหรือแม้กระทั่งว่าการทำอะไรใหม่ๆนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามานะอ่าอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกประเด็นต่างๆสักเท่าไหร่นะคะ ก็เอาเป็นใจความสำคัญไป เพราะว่า มันก็ หนึ่งเดือนนะเนาะอืมชีวิตคนเรานะคะ มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาธรรมดานะคะ อืมแต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แบบ ก็ถือว่าเป็นปกติของชีวิตคนนะเนาะ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มีเวลาก็ทำสมาธินะคะ ปรับสมดุลในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ เผื่อแผ่เมตตา คุณได้รับพรนะในเดือนนี้ว้าย อีกครั้งหนึ่ง ชาววันอาทิตย์นะคะ ไม่ว่าอะไรใดๆก็ตามเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะผ่านไปแล้วหลังจากนั้นนะมันจะมีเหมือนฟ้าหลังฝนเข้ามานะคะ เพราะอะไร เพราะคุณได้รับการสนับสนุน ได้รับการปกป้องคุ้มครอง ได้รับการอวยพรที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณดีมากๆนะคะ ถ้าคุณมีเวลาคุณก็ ทำสมาธิหรือไม่ก็ทำบุญเผื่อแผ่เมตตา คือแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นนะมันจะเป็นพลังงานดีๆรอบตัวคุณแล้วก็ย้อนกลับมาหาคุณนะคะ การอบกอดด้วยธรรมชาตินะคะ เนเจอร์ หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น สายพระแม่นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณแม่ของคุณเองนี่แหละ เออ เป็นคนที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ คอยอวยพรคุณ prosperity นะคะ ความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ สัญญาณจาก ความสำเร็จนะคะ ในอนาคตกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเข้ามาเป็นบททดสอบ เป็นอะไรที่มันแบบ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักหนาอะไรอย่างเงี้ย จงคิดเสมอว่ามันเป็นบทเรียนของชีวิต แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ก้าวหน้าต่อไป ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณได้รับการ support ที่ดีแน่นอนนะคะ อ่า โอเคเนาะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ